โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKL นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม carx Drift Racing 2 บนคอมด้วยโปรแกรม ldplayer 64 bit กันนะครับ ก็เป็นเกมมือถือฟรีแนว Drift Racing นะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมรองรับ 120 fps สำหรับเกมนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บดาวน์โหลด ldplayer กันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนทำการกดลิงก์ดาวน์โหลด ldplayer ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วนะครับ ให้ทุกคนทำการกดดาวน์โหลดที่คำว่าเวอร์ชัน64 บิตนะครับ กดคลิกไปเลยนะครับ แล้วตัวโปรแกรม ldplayer ก็ได้ทำการดาวน์โหลดที่มุมซ้ายล่างนะครับ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เราทำการกดไปที่สามเหลี่ยมนะฮะแล้วกดคลิกคำว่าเปิดนะฮะให้เรากด yes นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างตัวติดตั้งโปรแกรมมานะครับ ให้เราทำการกดปิดหน้าเว็บไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการติดตั้งตัวโปรแกรม ldplayer นะครับ ให้เราทำการเลือกตำแหน่งที่ติดตั้งได้เลยนะครับ กดไปที่การติดตั้งที่กำหนดเองนะ ในส่วนนี้นะครับผมแนะนำให้ทุกคนทำการกดติดตั้งโปรแกรมไว้ที่ Drive SSD นะครับ เพื่อการทำงานของโปรแกรมนั้นได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าดูนะครับ ผมก็จะเอาไว้ที่ Drive D นะครับ กดคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลยนะฮะ และให้เราทำการกดคลิกที่ติดตั้งตอนนี้นะฮะ ในส่วนนี้เราก็กดปฏิเสธไปนะฮะ กดปฏิเสธอีกรอบนะฮะ แล้วเราก็ทำการรอสักครู่นะฮะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ตัวโปรแกรม ldplayer ก็ได้ทำการติดตั้งโปรแกรมเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ให้เราทำการกดที่ลองเลยนะฮะ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของ ldplayer แล้วนะครับ ให้เราทำการกดเต็มจอได้เลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการตั้งค่าโปรแกรม ldplayer ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดกันนะครับ ให้เราไปที่ฟันเฟืองเลยนะครับ แล้วมาในส่วนของการตั้งค่าขั้นสูงนะครับ มาที่ความละเอียดนะครับ ให้เราทำการเลือกเป็นแท็บเล็ตนะฮะ แล้วก็ทำการเลือกเป็น 1920x 1080 นะครับสำหรับจอที่เป็น Full HD นะฮะ ต่อไปนะครับมาในส่วนของ CPU นะครับ ให้เราทำการเลือก CPU ที่เป็นสูงสุดนะครับ ของผมก็รองรับเป็น 6 core นะครับ ก็เลือกเป็น 6 core เลยนะ มาในส่วนของ RAM นะครับ ก็ให้เลือกเป็นอันสูงสุดนะครับ ของผมก็รองรับเป็น8 กิกนะฮะ โอเคนะ ในส่วนนี้เราก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าโมเดลนะฮะ แล้วมาในส่วนของ preset model นะครับ ให้เราเลือกเป็น LG Phone 2 นะ เลื่อนไปข้างล่างสุดเลยฮะ เลือกตัวนี้เลย แล้วให้เรามาทำการปรับ FPS เป็น 120 นะครับ คลิกหนึ่งที ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อการตั้งค่าเกมนะฮะ มาในส่วนของอัตราเฟรมเกมนะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก 60 fps เป็น 120 นะฮะ แล้วกดยืนยันนะครับ ในส่วนนี้ก็ตั้งค่าประมาณนี้เลย ต่อไปการตั้งค่าเกี่ยวกับเสียงนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไมโครโฟนกับลำโพงที่เราใช้งานนะฮะ ของผมก็เป็นไมโครโฟน Samson กับตัว USB นะฮะ ต่อไปไปที่การตั้งค่าเครือข่ายนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ต่อไปไปที่การตั้งค่าคีย์ลัดนะครับ ในส่วนนี้ถ้าใครอยากตั้งค่าคีย์ลัดอะไรก็ปรับแต่งกันได้นะทุกคน ต่อไปนะครับไปที่การตั้งค่าภาพพื้นหลังนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนภาพพื้นหลังในโปรแกรมได้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะฮะ เพื่อความสบายตาขึ้นนะฮะต่อไปไปที่การตั้งค่าอื่นๆนะครับ ให้ทุกคนมาในส่วนของ root นะครับ ให้เราทำการเปิดใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวโปรแกรมให้ดียิ่งขึ้นนะพอเราทำการตั้งค่าในส่วนนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดบันทึกการตั้งค่านะครับ แล้วก็กด Restart ตอนนี้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของ ldplayer อีกครั้งนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการดาวน์โหลดเกม carx Drift Racing 2 กันนะครับ ให้เราไปที่ LD Store นะครับ กดคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วให้เราคลิกไปที่ค้นหาแอปหรือเกมนะฮะ แล้วทำการพิมพ์ carx Drift Racing 2 ได้เลยนะฮะ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับทุกคน จากนั้นให้เรากด Enter หนึ่งทีนะ แล้วเราก็จะเห็นตัวเกมโชว์ขึ้นมานะครับ ให้เรากดคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วให้เรากดไปที่คำว่าติดตั้งแอปนะครับ ในส่วนนี้นะครับให้เราทำการล็อกอิน Play Store ของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการล็อกอินสักครู่นะฮะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการล็อกอินเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการกดติดตั้งได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งตัวเกมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรากดไปที่หน้า Home ได้เลยนะครับทุกคน กดปิด Play Store และ LD Store ได้เลยนะครับ ให้เราทำการกดเข้าเกมได้เลยนะครับ ให้เราทำการเปิด FPS ดูด้วยนะครับ กดไปที่ 3 ขีดนะครับ แล้วกดที่แสดง FPS นะฮะ ในส่วนนี้เราก็ทำการกดอนุญาตไปนะฮะ ในช่วงนี้เราก็รอให้ตัวเกมนั้นดาวน์โหลดทรัพยากรเกี่ยวกับรถก่อนนะครับ เราก็รอสักครู่นะฮะ มาในส่วนของกฎการใช้งานนะครับ ให้เรากดยอมรับไปเลยนะฮะ มาในส่วนของการเลือกส่วนควบคุมนะครับ ให้เราทำการเลือกเป็นอันซ้ายสุดนะฮะ แล้วกดเลือกนะฮะ ในส่วนนี้ให้เรากดไปที่ข้ามส่วนการสอนไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าปุ่มในเกมกันนะครับ กดใช่นะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการกดตามที่เขาแนะนำก่อนนะฮะ ไปที่โชว์รูมนะ แล้วก็ทำการเลือกรถนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า new นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีนะครับ ให้เรากดฟรีได้เลยนะครับ กดไปที่พบกันเร็วๆนี้นะฮะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้เกมกันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าตัวเกมให้เป็น 120 fps นะครับ ให้เรากดไปที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วไปที่กราฟิกนะฮะ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาในส่วนของขีดจำกัด FPS ในเมนูนะครับ ให้เราคลิกขวาไปนะ ให้เราเลือกเป็นไม่มีขีดจำกัดนะ แล้วมาในส่วนของระหว่างการขับนะครับ ให้เราเลือกเป็นไม่มีขีดจำกัดนะฮะ แค่นี้นะครับเราก็จะได้เป็น 120 fps เลยนะครับ ในส่วนของการปรับกราฟิกต่างๆ ก็ทุกคนก็สามารถปรับแต่งกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นคุณภาพพื้นผิวรถให้เป็นสูงสุดนะฮะ เพื่อความสวยงามของตัวเกมนะฮะ ความหนาควันนี่ผมจะปิดไปเลยนะครับ เพื่อความลื่นของเกมด้วยนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับจะเป็นการแนะนำการตั้งค่าปุ่มในเกมเบื้องต้นนะครับ ให้เราไปที่การควบคุมนะฮะ แล้วมาในส่วนของการตั้งค่านะครับ กดคลิกหนึ่งทีนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าปรับแต่งปุ่มของตัวเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการปรับเป็น guideline ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเทคนิคการปรับของผมเป็นยังไงบ้างนะทุกคน มาในส่วนของการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ กดคลิกหนึ่งทีนะครับ เราทำการเลื่อนให้มันเล็กลงนะทุกคนทำการปรับให้มันเล็กลงนะครับ มันจะได้ไม่รกหน้าจอเวลาเราเล่นนะฮะ ต่อไปคันเร่งนะครับ คันเร่งผมก็จะปรับให้เล็กลงนะฮะ แล้วก็ตัวเบรกเท้านะครับ ผมก็จะทำการปรับให้เล็กลงนะฮะ มาในส่วนของเบรกมือนะครับ ผมก็จะเอามาไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้เล็กลงนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นการเพิ่มปุ่มคีย์บอร์ดกันนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ด้านขวามือบนนะ แล้วกดไปที่รูปคีย์บอร์ดนะครับ มาในส่วนของการเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้เรากดคลิกหนึ่งทีนะครับ ผมก็จะกดปุ่ม A นะฮะ มาในส่วนของเลี้ยวขวานะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม D นะฮะ มาในส่วนของเบรกมือนะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม Space Bar นะฮะ มาในส่วนของเบรกเท้านะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม S นะฮะ มาในส่วนของคันเร่งนะครับ ผมก็ใช้เป็นปุ่ม W นะฮะ โอเคนะครับทุกคนปุ่มการใช้งานผมก็จะตั้งไว้แค่นี้เลยนะครับ ให้เรากดบันทึกหนึ่งทีนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการปรับความโปร่งใสของ hub กับตัวคันเร่งนะฮะในส่วนของ hub นะครับก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับก็จะลดความโปร่งใสให้มันลงอีกนิดนึงนะทุกคนนะ มันจะได้ดูแบบไม่ค่อยเข้มเกินไปเวลาเราเล่นนะมาในส่วนของความทึบคันเร่งนะครับ ผมก็จะปรับให้มันโปร่งใสที่สุดนะครับ ทุกคนเอาไว้สักประมาณนี้นะครับทุกคน พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ดำเนินการต่อนะฮะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบปุ่มกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เราก็ลองกดปุ่มดูนะครับ โอเคนะ drift ได้นะ กด spacebar ฮะ ฟึบฟึบโอเคเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะทุกคนไม่หลุดนะไม่หลุดนะเฮ้ยเฮ้ยหลุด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 โอ้โหเรียบร้อยทุกคน ผมเติมคันเร่งเยอะไปนะโอ้ FPS ก็วิ่งที่120เลยนะครับทุกคนนะ แบบภาพสวยมากครับ แล้วก็ลื่นไหลมากๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่เคยเล่นในเวอร์ชัน PC มานะครับ มาเล่นในเวอร์ชันนี้ก็ติดใจเลยนะทุกคนนะ ผมรู้สึกว่าในเวอร์ชันมือถือนี่เล่นแล้วสนุกนะ โอเคนะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะเล่นเกม carx Drift Racing 2 บนคอมได้แล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ